สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับในคลิปนี้ผมก็มาพยากรณ์ดวงชะตาของคุณอีกแล้วนะครับ นะก็เดี๋ยวเรามาดูเลขนำโชคก่อนเลยนะครับเลขนำโชคสีนำโชคสถานที่ให้โชคนะครับ ตัวเลขนำโชคของชาวกรกฎในช่วงครึ่งเดือนแรกก็คือจะใช้ได้ตั้งแต่1ถึง15นะครับผมดูดาวนะครับที่โดดเด่นนะครับมาให้ เลขนำโชคจะเป็นเลข4เลข6เลข9เลข3เลข1นะครับแล้วก็เป็นเลข5นะครับจะเป็นเลขนำโชคให้กับคุณนะครับ เลือกเอาตามที่ชอบนะครับนะใช้ทำอะไรก็ได้ใช้เสี่ยงใช้ ทำอะไรก็ได้นะแล้วแต่คุณชอบเลยนะครับ นะต่อมานะครับถ้าเป็นหมวดเลขคู่นะครับก็จะเป็น 93 95 46 57 12 15 14นะครับ48 42 03 10นะครับ37 38นะเลือกเอานะครับเป็นเลขนำโชคนะครับโชคใครก็โชคมันนะครับต่อมาสีให้โชคนะครับ เป็นสีที่เกี่ยวกับสีเขียว สีดำ สีเขียว นะครับสีแดงนะได้หมดเลยนะครับแต่สีที่แบบเลเวลที่ดีที่สุดก็จะเป็นสีดำนะครับถ้าให้โชคในเชิงของโชคลาภต่างๆนะสีดำ สีโทนดำๆเทาๆนี้ได้นะครับนะคนเสื้อสีแดงคนเสื้อสีดำคนเสื้อสีเขียว จะให้โชคคุณนะครับ สถานที่ให้โชคนะครับก็จะเป็น สถานที่ให้โชคเนี่ยจะใกล้กับสถานที่ที่มีการ ติดต่อสื่อสาร เป็นลักษณะของการขนส่ง นะครับผู้โดยสารอย่างนี้ก็ได้นะครับเป็น สถานที่ที่มีการ สถานที่รับส่งผู้โดยสารอย่างนี้ก็ได้นะครับเป็นสถานที่ให้โชคนะครับนะถ้าจะเสี่ยงหรือทำกิจกรรมที่เป็นโชคเนี่ย ก็สถานที่นี้นะครับใช้ได้เลยนะครับ นะบขส.หรือ เป็นลักษณะสถานีผู้โดยสารต่างๆทุกที่ได้หมดเลยนะครับต่อมานะครับโชคเนี่ย สถานที่ที่มีสีเขียว นะมองเห็นเป็นสีเขียวมากที่สุดสถานที่มองเป็นสีแดงสถานที่มองเป็นสีดำๆแต่เน้นไปโทนสีดำถ้า จะสื่อไปในเรื่องของโชคลาภนะครับตรงนี้ สถานที่ที่ข้องเกี่ยวกับที่จะเสริมเงินก็จะเป็นสถานที่ที่เกี่ยวกับราชการก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่นะครับนะอันนี้เป็นภาษาดาวที่ผมเอามามอบให้กับท่าน มันยังรวมไปถึงว่านะครับตอนนี้นะครับ นะเลขนำโชคตรงนี้นะครับมันก็จะโยงไปถึงว่าคุณมีโอกาสมีโชคด้วยในงวดนี้นะครับหมายถึงว่าในช่วงนี้ในช่วง1ถึง15เนี่ย เพราะว่าดาวการเงินคุณโดดเด่น โชคในที่นี้หมายถึงว่าไม่ใช่การเสี่ยงก็ได้นะมันหมายถึงว่ามีเหตุการณ์ให้คุณได้เงินบางอย่างเข้ามาแบบง่ายๆ แบบไม่ต้องออกแรงนะครับในด้านของการเงินในช่วง1ถึง15เนี่ยถึง16นะครับ ถึง16เลยนะครับผมให้ถึงครึ่งเดือนคือวันที่16เนี่ย มีโอกาสได้เงินก้อนมีโอกาสได้เงินบางอย่างเข้ามานะมีโอกาสที่ดีบางอย่างเรื่องเงินเงินทองทองกรกฎเนี่ยถ้าไม่มีงานแล้วทำเงินเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะได้เงินบางอย่างมีผู้ใหญ่เอาเงินให้มีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือเรื่องเงิน มีที่พึ่งทางการเงินมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินอย่างนี้ก็ได้หรือท่านใดรอเงินจากสถาบันทางการเงินช่วงนี้ดำเนินการได้เลยนะครับหรือว่า รอหยิบยืมรอเงินจากการกู้ยืมนี้ได้ในช่วงนี้นะครับทำอะไรเกี่ยวกับเงินจะได้นะครับโดยเฉพาะธุรกรรมต่างๆทางการเงินจะสำเร็จในช่วงนี้ชาวกรกฎนี้โดดเด่นมาก แล้วก็ในดวงบอกว่าท่านใดที่มีรายได้จากต่างประเทศหรือรอเงินจากสถาบันทางการเงินต่างๆมีมุมที่ดี รอเงินจากผู้ใหญ่อย่างเงี้ยจะได้แน่นอนนะครับนะมันยังหมายถึงว่าบางท่านเนี่ยจะมีเรื่อง เงินจะไปเกี่ยวข้องกับ เงินคุณจะไปได้ไปเสียอะไรบางอย่างเกี่ยวกับหนี้ ถ้าไม่ใช่หนี้จะแปลว่าเกี่ยวกับสุขภาพ เกี่ยวกับการศึกษาการเดินทาง นะครับหรือเงินของคุณเนี่ย จะไปเกี่ยวพันกับผู้ใหญ่นะครับได้มาถึงเสียไปก็ได้นะครับอาจจะเป็นลักษณะนั้นนะครับ ในดวงดาวบอกว่าถ้าเอาเงินไปทำบุญเนี่ยจะเป็นตามดวงชะตา แต่ถ้าไม่ได้ทำบุญเนี่ยมันจะแปลว่า ถ้าคุณไปทำบุญเนี่ย มันจะเสริมดวงคุณมากเลยทีเดียวโดยเฉพาะเรื่องเงินเสริมทางตรงหรือทางอ้อมมันไม่มาทางโชคก็มาทางงานคือเงินจะดีมันหมายถึงว่าไม่มีงานคือคุณไม่มีกิจกรรมที่ล่อให้เกิดเงินเนี่ย มันก็จะหมายว่า คือจะมีเงินบางอย่างเข้ามาให้ได้ใช้จ่ายแน่นอนในช่วง 1-15 นี้นะครับนะคือมันมาทางไหนก็ตามมันเถอะนะครับหรือว่ามันแปลว่าถ้าไม่มีคนเอามาให้ก็เกิดโชคฟุกได้นะครับหรือว่าถ้าค้าขายถ้าไปสร้างโอกาสค้าขาย นะสร้างโอกาสค้าขายเนี่ยจะได้เงินมาก้อนนึงหรือมีโอกาสล่อกำไรได้หรือว่ามันค้าขายไม่ดีในช่วงเนี้ยครึ่งเดือนเนี้ยมีโอกาสสวิงขึ้นมานี่คือดวงชะตาผมต้องบอกว่ามุมมองในเรื่องของเงินนั้น ผมให้น้ำหนักไปในทางที่ดี มันยังหมายถึงว่า คุณจะจัดการทางการเงินคุณได้ดีมากขึ้น หรือว่าคุณจะมีการจัดระเบียบทางการเงินของคุณ มากขึ้น นะครับนะในดวงอ่ะมันบอกว่าจะมีผู้ใหญ่มาปรึกษาเรื่องเงินก็ได้หรือมีผู้ใหญ่มาคุยเรื่องเงินทองทองกับคุณนะครับนะมีประเด็นบางอย่างเรื่องเงินทองทองที่ต้องคุยกับผู้อื่นผู้ใหญ่ที่อาวุโสกว่าก็ได้นะครับนี่คือดวงดาวนะครับในด้านของด้านการงาน สำหรับท่านใดที่มีงานอยู่มีงานดูมีงานทำอยู่นะครับ นะในช่วงนี้เนี่ย จะมีการติดต่อสื่อสารมากขึ้น หมายถึงว่ามีงานมากขึ้นก็ได้ มีการเจรจาพูดคุยมากขึ้นอันเนื่องมาจากงาน มันรวมไปถึงว่าการงาน ถ้าท่านใดที่เป็นลักษณะของการซื้อมาขายไป ก็เกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดี นะครับนะแล้วก็ในดวงบอกว่า ท่านใดเป็นตัวแทนทุกรูปแบบนะก็ยังมีโอกาสที่ดีนะครับโดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองนะครับ ดาวมันยังแปลลักษณะที่ว่า ชาวกรกฎเนี่ยจะมีการติดต่อกับคนใกล้ตัวมากขึ้น นะครับมีเรื่องบางเรื่องที่จะต้องไปพูดคุยหรือไปบอกต่อคนใกล้ตัวเป็นเพื่อนฝูงเป็นคนใกล้ตัวเป็นญาติสนิทก็ได้นะครับ มีการปรึกษาบางอย่าง นะครับเกี่ยวกับคนใกล้ตัว นะครับหรือมีคนใกล้ตัวมาปรึกษาคุณหรือคุณไปปรึกษาคนใกล้ตัวหรือคนเป็นเพื่อนอ่ะเพื่อนคุณมาปรึกษาในเรื่องบางอย่างให้คุณช่วยหรือว่าคุณอาจจะมีเพื่อนอ่ะมาเล่าเรื่องความลับหรือเรื่องส่วนตัวก็ได้ใช้คำว่า จะมีคนใกล้ตัวมาเล่าเรื่องส่วนตัวเพื่อมาขอคำปรึกษาคุณแล้วคุณจะให้คำปรึกษาได้ดี นะครับนะมันบอกมาลักษณะนั้นนะครับรวมไปถึงว่า คนใกล้ตัวจะมาคุยเรื่องโปรเจกต์งานหรือมาคุยเรื่องบุตรบริวาร หรือว่าจะมาปรึกษาในเรื่องของบุตรบริวารความรักก็ได้นะครับนะในดวงดาวแปลลักษณะนั้นนะครับ หรือมันรวมไปถึงว่า ท่านใดที่ทำงานด้านที่ปรึกษาด้านการพูด นะต่างๆก็มีโอกาสที่ดีชาวกรกฎการสื่อสารท่าทีเอกลักษณ์ต่างๆนะครับจะดูน่าเชื่อถือได้นะครับในช่วงนี้ ดวงดาวยังบอกว่าจะมีเหตุการณ์ให้คุณนั้นไปเข้าเกี่ยวข้องกับกิจกรรมเกี่ยวกับกิจกรรมมงคล กิจกรรมศาสนา กิจกรรมอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับดวงจิต หรือว่าคุณอาจจะได้เสพองค์ความรู้บางอย่างเกี่ยวกับทางจิต หรือทางโหราศาสตร์หรือเข้าไกลข้องเกี่ยวกับการทำบุญได้ทำบุญหรือได้วัตถุมงคลเข้ามานะครับ นะมันรวมไปถึงว่าท่านใดถ้าทำบุญร่วมกับเพศตรงข้ามช่วงนี้จะก่อร่วมสร้างช่วงนี้มันจะเกื้อหนุนให้ชีวิตคู่มีความยั่งยืนมากนะครับในช่วงนี้นะ ท่านใดที่มีคู่อยู่แล้วนะครับนะก็ไปทำบุญร่วมกันก็แล้วกันในช่วงนี้หรือว่า ทำออนไลน์ก็ได้นะครับแล้วแต่คุณนะครับหรือว่าร่วมสร้างร่วมก่อในสิ่งต่างๆร่วมกันจะดีมาก นะในดวงชะตาเนี่ยท่านใด ดาวมันแปลลักษณะคุณจะมีลาภผล บางอย่างนะครับเกี่ยวกับบ้านรถเช่นเลขบ้านเลขรถจะออกสลากกินแบ่ง ไม่เช่นนั้นเลขทะเบียนมันอะ หรือว่ามันมีตัวเลขบางอย่างกลับหน้ากลับหลังหรือมีเลขบางตัวอะไรที่เป็นเลขที่อยู่อาศัยก็ได้หรือเป็นเลขบ้านที่คุณอยู่ที่คุณเกิดก็ได้เป็นเลขทะเบียนบ้านที่คุณเกิดก็ได้นะหรือที่คุณอยู่อาศัยตรงนี้ก็ได้ เป็นเลขรถก็ได้เลขทะเบียนบ้านเลขทะเบียนรถหรือรวมไปถึงว่าเลข คือเลขมันไม่ไปไหนอ่ะมันอยู่ใกล้ๆกับบ้านคุณอ่ะ บ้านตรงหน้าบ้านคุณก็ได้เลขทะเบียนบ้านเขาออกมาลักษณะนี้ก็ได้นะครับ มันรวมไปถึงว่าอายุแม่พศเกิดแม่ก็ได้นะครับจะให้โชคนะครับชาวกรกฎจะอยู่ในกลุ่มนี้ นะแต่ว่าดาวเนี่ยมันยังแปลได้หลายอย่างว่า คุณจะมีโชคจากผู้ใหญ่ผู้หญิง นะนั่นหมายถึงว่าจะมีผู้ใหญ่ผู้หญิงเนี่ย เข้ามาช่วยเหลืออาจจะเป็นคนในครอบครัวก็ได้ หรือเป็นคนในที่ทำงานก็ได้หรือเป็นคนที่คุณยังไม่รู้จักเลยก็ได้ช่วงนี้ติดต่อกับผู้ใหญ่ผู้หญิงจะได้ให้การช่วยเหลือดีมีผู้ใหญ่ผู้หญิงให้มาให้โชคลาภและมาดีกับคุณก็ได้นะครับได้งานได้เงินได้ผลประโยชน์ได้การช่วยเหลือบางอย่างจากผู้ใหญ่ผู้หญิงก็ได้นะครับในดวงดาวนะมันแปลว่าลักษณะนั้น นะครับชาวกรกฎเนี่ยในดวงชะตาเนี่ยจะมีเรื่องวิตกกังวลมีเรื่องจุกจิกนะสำหรับท่านใดที่ไม่ได้ปฏิบัติในช่วงนี้ดวงบอกว่ามีโอกาสได้ปฏิบัติหรือว่าได้ฟังธรรมะได้นั่งสมาธิถ้าไม่ได้นั่งไม่ได้ปฏิบัติเนี่ยจิตคุณจะ ฟุ้งซ่านมากผิดปกติ มีเรื่องอดีตให้คิดมีเรื่องนู่นเรื่องนี้ให้คิดความคิดฟุ้งซ่านความคิดเวียนวนไปมาอะไรลักษณะนั้นเกิดขึ้นได้นะครับ มีเหตุการณ์เก่าๆดึงจิตใจคุณไปหวนคิดถึงมีเรื่องราวเก่าๆหวนไปได้คิดถึงนะครับนะจะเป็นลักษณะนั้นนะครับช่วงนี้จะมีแฟนเก่า หรือ เพศตรงข้ามมันแปลอย่างนี้ก็ได้ว่าแฟนเก่านะ แฟนเก่ามีข่าวคราวถึงแฟนเก่ามีเรื่องให้นึกถึงแฟนเก่าก็ได้ ไม่ว่าไม่อยากนึกก็ตามแต่ว่าจะมีบางอย่างมาล่อจิตใจให้นึกถึงความเป็นไปตรงนี้ด้วยวิถีอำนาจของจิตหรือว่าแปลว่าจะมีเพศตรงข้ามเก่าๆมีข่าวคราวเกี่ยวกับเพศตรงข้ามเก่าๆเพศตรงข้ามไม่หมายถึงว่าคุณเป็นผู้หญิง จะมีผู้ชาย ที่เคยรู้จักคุ้นเคยเนี่ยเคยรู้จักเนี่ยมีข่าวคราวกับเขามีข่าวคราวเขามาหรือว่าคุณจะได้ติดต่อเขาหรือเขาติดต่อมานะครับก็ได้นะครับ มีเรื่องให้หวนคิดถึงเรื่องราวอดีตเกี่ยวกับเพศตรงข้ามก็ได้นะครับในดวงดาวเนี่ย ชาวกรกฎ ดาวการงานเนี่ยนะครับดาวการงานเนี่ยมาร่วมกับดาวพุธนะครับด้วยนะท่านใดที่เกิดกรกฎเนี่ย ในเรื่องของการงานเนี่ยให้ระวังการโต้แย้งกับเพื่อนที่ทำงานนะครับ ด้วยนะในช่วงนี้นะครับการโต้แย้งเกิดจากงานเกิดขึ้นแล้วก็ ท่านใดที่ทำงานออนไลน์ธุรกิจลับๆธุรกิจเทาๆไม่มีหน้าร้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับยังมีมุมที่ดีหรือว่าอยู่ดีๆคุณจะมีความคิดที่อยากจะไปทำงานออนไลน์ หรือว่างานใหม่ก็ได้นะมันทายอย่างนั้นก็ได้หรือว่าอยากมีเพื่อนบางคนเนี่ยติดต่อมาขอคำปรึกษาในเรื่องของการงานก็ได้หรือว่ามีคนรู้จักคุ้นเคยมาขอคำปรึกษาเรื่องงาน หรือจะมีงานร่วมกับคนใกล้ตัวท่านใดที่มีงานร่วมกับคนใกล้ตัวเนี่ยจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดี นะครับ หรือว่ามีคนใกล้ตัวมาขอความช่วยเหลืออะไรบางอย่างนะครับเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับอะไรบางอย่างนะครับนะมีเพื่อนที่ทำงานมาขอความช่วยเหลือแต่ว่าทำอะไรยังมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือท่านใดรอการจัดการเกี่ยวกับบ้านรถร้านสำนักงานที่อยู่ที่อาศัยก็ยังมีความสำเร็จได้นะครับนี่คือดวงชะตาแต่ต้องระวังมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่บางคนเนี่ยจะมองคุณไม่ดีหรือผู้ใหญ่เจ็บป่วย นะชาวกรกฎ นะครับในช่วง นี้นะครับทำอะไรต่างๆทางการงานยังมีคนเข้ามาช่วยตกงานรีบๆไปหางานนะครับนะดวงดาวในช่วงกันยาเข้าหาพฤศจิกาเนี่ยในช่วงนี้โดดเด่นมากนะ มีโอกาสก็จะได้งานก็คือแต่ว่าช่วงนี้เรารีบๆหาไว้ถ้ามันได้ช่วงนี้ก็ถือว่าดีเพราะว่าดวงดาวมันเริ่มขยับนะครับชาวกรกฎนั้นนะครับก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้ผมกับน้องเฮงๆด้วยนะครับแล้วก็น้องมารวยที่อยู่ข้างหลังนู่นด้วยนะครับวันนี้ สวัสดีครับ